เด็กหญิงโอป้าวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหน
สะพานดำค่ะ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
ว้าว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ 5:13 นาที
เยี่ยมมาก เล่นของเล่นไหมลูก
เอ๊ะ
ฮะ
เล่น
เล่นเหรอ
เล่น
เล่นตรงไหนดี มีตังค์กี่บาทวันนี้ โอเค
100
100 บาท ขึ้นตรงนี้ไหม
เอ๊ะ
ลูกนำหน้าไปเลยอ่ะ
ได้
ไปเลย เด็กหญิงโอปอออนทัวร์
ตรงไหนดี
ขึ้นตรงนี้ลูก โอเค ไปเลย
ไปเลย
เดินนำไปเลยก่อนเลยลูก เล่นอะไรบ้างอ่ะ
เล่น ต้องไปดูก่อน
เล่นตรงนี้แล้วก็ไป ดูของกินใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ครับบรรยากาศครับ มีรถม้าบริการให้วิ่งด้วยครับ ฝั่งโน้น โอเคขึ้นเลยลูก ไปเลยสุขสันต์หรรษารถไฟรถม้าลำปางครับ
เดี๋ยวก่อน
โอเคไปเลยลูกไปเลย
<laughs> เหนื่อย
พ่อจ๋า
ฮะ
ไม่คุยอะไรเลยเหรอ
ไม่
คุยอะไร
รู้
อะไร ขึ้นตรงไหนดิ
<laughs> ตัวนี้สิ ทางซิก
หิวอะไรไหม
เอิม น้ำมะพร้าวเหมือนเดิมก็ได้
น้ำมะพร้าวเหมือนเดิม
อร่อยอร่อย ถึงจุดชม
ต้องข้างลงข้างล่างอะลูกหรือว่าถ่ายบน ถ่ายข้างบนก่อน ดูดิ เดินไปดูเขาเล่นน้ำดีกว่าไปลูก
เอ๊ะ
ลูกอยากเล่นน้ำไหม
อยาก
เหรอ
แต่วันนี้มีนัดกับพี่จันเล่นแบดมินตันนะสิ ว้าวุ่นเลย
เหรอ
สักหน่อย สักหน่อย เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเห็นแล้ว
อะไรนะ สูงไหม
สูง
เหรอพ่อจ๋า เขากำลังตั้งไงนะ
ที่จริงเล่นบ้านลมก็ดีนะ
ฮะ
บ้านลม
ไหนอะ อยากเล่นเหรอ
ใช่
บ้านลมโอ้ฝั่งโน้นครับมี
ลง
กี่บาทนะลูก
ต้องไปถาม
เหรอ
ก็น่าจะ40เหมือนตอนนั้นนะเนาะ
โอเคเราไปดูเขาเล่นน้ำก่อนลูก
โอ้ เยอะกว่าปกติ
เยอะมากอะ
ถ้าเรามองจากข้างบนเหมือนมดเลย
เหรอ แต่ก่อนพื้นตรงนี้มันเป็นไม้นะลูกเห็นไหมตอนนี้เป็นเหล็กหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
สบายเลย บริเวณตรงสะพานดำ เขาทำเป็นหาดทรายครับ แล้วก็สะพานข้ามไปครับ แล้วก็ให้ ประชาชนครับ เล่นน้ำ
ถึงแล้วค่ะ
โอเคมีอะไรบ้างลูกลองอธิบายดิ
กินน้ำมะพร้าวแล้วก็ที่
ไม่ มีอะไรบ้างข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างก็มีคนเล่นน้ำเต็มเลย
เหรอ โอ้ดูสิ คนเล่นน้ำเต็มเลย แล้วมีอะไรอีก
ว้าว มีร้านค้าอยู่ตรงนู้น
เหรอ ฮอทดอกอะไรนะ ฮอทดอกชิ้นละ1 บาท
ใช่ชิ้นละ1 บาท
อร่อยไหม
แล้วก็จะมีไอติมมีน้ำอัดลม
เหรอ กี่บาทอ่ะ
เกี๊ยวทอด ไอติ
โอ้
มไม่ทราบเพราะว่ามีหลายอัน
คนเล่นกันเต็มเลยครับ เหรอ
แมกนัมก็มี
โอ้ดูครับ แถวนี้น้ำลึก
ผู้ใหญ่ก็มาเล่นด้วยค่ะ
เหรอ แถวโน้นน้ำตื้นครับ ฝั่งโน้นสำหรับเด็ก
ทางนี้สำหรับผู้ใหญ่
ประมาณนี้ เหรอ
ใช่
ตอนที่น้องมาเล่นน่ะน้องเล่นตรงไหนนะ
ตรงนู้น
อ๋อ โอ้
ลอยตัวได้ด้วย
ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้มันไม่มีที่จอดรถก็จะมาครับ
แต่ก็มีสะพานให้เดินค่ะ
มันไม่มีที่จอดรถลูก
นู่นไง
จอดมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ครับจอดรถยนต์ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะ ใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
ดูครับเต็มเลยครับนี่ครับที่จอดรถ บางคนมาเที่ยวมากินมาดื่มมาเล่นน้ำครับ ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
อยากมาอีกไหม
มาอีก
เราไปฝั่งโน้นอีกสักนิดลูกถ่ายรูปอีกสักนิด
ไปกัน
ไปเลยขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษค่ะ
ไปเลย
ยังไม่เล่นค่ะ
เล่นจนไอแล้วครับ ไม่สบายแล้ว โอ้คนเยอะ กว่าอะไรนะ นากวมใช่ไหมลูก
นากวมอยู่นู่นเลยมองไม่เห็น
คน มาที่นี่กันหมดที่นี่มันกว้างอะ
ใช่แล้ว
ว้าว
เยอะมากเลย
แถวฝั่งนี้น้ำลึกอะเห็นไหม
ฝั่งนี้น้ำลึก
ถ้าน้องมาเล่นน้องก็จะไปเล่นฝั่ง
คนที่5 ถึง 10จะเล่นตรงนี้
อ๋อโอเค
11 ถึง 60 11 ถึง 40จะเล่นตรงนี้
ฝั่งนี้
แล้ว1 ถึง 5จะเล่นตรงนู้น
อ๋อโอเค
แต่เด็กบางคนก็มาเล่นตรงนี้เพราะสูง
เหรอ อ่ะเราไปเล่นบ้านลมกันเถอะ ไปยัง
ไปอ่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ระหว่างเล่นแม่ลมพ่อก็พา
เรามา ฮะ
รักชมดู ไปทัวร์ก็ได้นะ
เหรอ ได้เลยไป
ว้าว
แล้วเล่นบ้านลมน้องจะเล่นอะไรอีก
แล้วก็ไปซื้อเลยแล้วก็ไปซื้อของกินหมดเลย
ฮะ เหรอ
เพราะว่าไม่มีอะไรถูกใจน้องเลยสักนิดเหมือนที่ ไม่เหมือนบิ๊กซีเลย
แล้ว
อยากเล่นทุกอย่าง
กับข้าวอ่ะ หิวยังอ่ะ
ข้าวยังไม่หิว มีรถไฟตกรางบ้างไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ไปเลยลูก ต้องทำใจลูก เดี๋ยวเราจะลง ไปเดินด้านล่างกัน วันนี้เป็นสวนสาธารณะพักผ่อน มีที่ถ่ายรูปเยอะครับ ลงตรงไหนนะ
ตรงนู้นแล้ว
ไปเลยไปลูกไป
หรือเปล่าลองดูก่อนไหม
ข้าม เดี๋ยวให้น้าเขาออกไปก่อนป้าลูกไปเลย ดูไงซ้ายขวาดูรถไฟ
ขวาขวา
มารถไฟมาไหมลูก
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไปเลย
หายวับ
หายวับไปกับตา ไป ลงได้ไหมล่ะ
<laughs>
เอาแล้ว เดี๋ยวพ่อลงไปก่อนแล้วกัน จับหลังพ่อเนี่ย ไปครับ ได้ไหม
ได้ เป็นทางลงที่น่ากลัวนะคะ
เหรอ แล้วใครบอกให้ลงตรงนี้
<laughs>
<laughs> ไป
เป็นทางลงที่
จริงๆมันต้องรอดฝั่งนี้ใช่ไหม
มี <laughs>
ไปเลย
แต่นี่เป็นทางลัดไง
จ้า อธิบายว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
มีฝั่งนี้เป็นฝั่งอาหาร
แล้วฝั่งซ้ายมืออ่ะ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งจุดชมฝั่งนู้นเป็นฝั่งของเล่น
โอเค
แล้วก็มีของกินปนๆด้วย
แล้วเราต้องไปดูอะไรก่อนอ่ะ
ไปดูของเล่น
อาหารก่อนแล้วก็ไปโซนนี้
โอเค
แล้วก็ไปของเล่นโอเค
โอเค
ต้องอธิบายนะว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
เหมือนเดิมเลยอ่ะไป จะถ่ายให้ย่าดูหน่อย
ดูทั้งสองนะ นี่ร้านเสื้อผ้ากับขนม นี่ร้าน กำไลกับสร้อยคอ นี่ร้านเสื้อผ้าเมือง
เอาฝั่งซ้ายทีเดียวเลย
อันนี้ เอาเหรอ
ลูก
อันนี้ไม้
ไม้อะไร
อันนี้ ป้าย อันนี้รองเท้า อันนี้น้ำลำไย
น้ำมะพร้าวเอาไหม
ไม่เป็นไร ร้านละแม่ ข้าวหลามลุงกรเจอกันอีกแล้ว เหมือนเดิม
ค่ะบอกกัน
ไก่อบน้ำผึ้งเจอเหมือนเดิม ปลาส้ม
ปลาส้ม
แม่ อาวร
เดี๋ยวพ่อ
ไก่
ไก่ไหนไก่เอาใหม่ดิเอาอะไรดูดิอะไร
ปลาส้ม
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ไป
อันนี้นะ
ตรงไปเลยก็ดูไปโซนอาหารนี่ลูก
สั่ง โซนอาหาร
ช่องเราอยู่เป็นอาหารลูกเราต้องแนะนำอาหารนะอะไรบ้าง
สลัด
สลัด
อันนี้ ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
หมาล่าปลาล่ะอีกแล้ว เหมือนเดิม ไก่ใต้น้ำเจอกันเหมือนเดิม
โอเค
ฟองดูก็เหมือนเดิม
โอเค เอาไหม
ไมโลโรงเรียนเจอกันทุกวัน ร้านขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมของเด็ก เฉาก๊วย
นมสด นมสดได้ดู
สกังเหล่า ก๋วยเตี๋ยวแห้งเหมือนเดิม
โอเคไป
ตีน้อย
โอเค
หมูกรอบตีน้อยเจอกันอีกแล้ว
ไปทางนี้ลูก อันนี้ยังไม่เจอนะวาฟเฟิลนมสด
วาฟเฟิล
หมูทอดหมูทอด
หมูทอดเสียบไม้ เจอกันได้เราเจอกันแล้วเขาว่าเสียบไม้เนี่ย ไส้กรอก ข้าววุ้นเส้น ร้านอะไรอ่ะ ร้านแมลงทอด
แมลงทอด หนังไก่ทอด
เอเป้หนังไก่ทอด น้ำลำไย
เอาไหม
ไม่เป็นไร
โอ้นะแตงโม
น้ำส้มคั้นสด นี่ใหญ่กว่าป้ายอื่น
โอ้
เหมือนเดิมเจอกันเหมือนเดิม
อะไร
นี่คือร้านหมาล่า
บาร์บีคิว ไส้ย่างของผม
ไส้ย่างของผม
อ่า อันนี้ยำ
ยำยำ ยำยำยำเหมือนเดิม ที่จริงร้อนนะ
ไปยังไป
ไปได้เหรอ
เราไปดูรถม้าลูก
อ๋อเหรอ ช่วงนี้เขาจะขับให้เราตอนนั้น
ใช่
เขาจะขับให้เราเหรอ
ไม่
ม้าไม่มี อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปค่ะ
สมาคมรถม้า
อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปค่ะ เป็นพี่ที่ทำดา
ร้องเป็นด้วยเหรอ นี่เขากำลังตีเกือกม้าลูก
ใช่แม่เมืองหรือเปล่า
ใช่
แม่มีแผ่นซีดีแม่เมืองตอนนั้นได้ฟังทุกวันเลย
เหรอ
ที่รถพ่อไง
แล้วเมื่อกี้ลูกอยากกินข้าวกับอะไรโซนอาหารนะมีอะไรบ้าง
ก็อยากกินน้ำมะพร้าว
โอเค ไปซื้อก่อนหรือว่า
ไปซื้อก่อน
น้ำมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มันคืออะไรน้ำอะไร
ไปดูก่อนก็ได้ที่จริงเอาน้ำอัดลมก็ได้
ได้เลยไป
เรา
เล่นอันนี้ไหม ทำไมไม่เล่นอ่ะ
เดี๋ยวมึนหัวพ่อดูสิมันวนๆไป
โอเคยัง
โอเคแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นต่อ
ไปเล่นต่อที่บ้านลม วุ้นหลอด
วุ้นหลอดเป็นไงลูก
วุ้นหลอดเป็นเอาวุ้นนะเอาไว้บีบ
อ๋อ แล้วเราสามารถทำได้ไหม
สามารถทำได้แล้วก็สามารถเอามาใส่ยาแล้วกินได้ทีหลังด้วย
วุ้นหลอดอะนะ
ใช่
ไปเลยไป หาถังขยะทิ้ง
ไม่เป็นไรกินน้ำแข็ง
ขอฝากทิ้งหน่อยครับ ป้า
มีหนังกลางแปลงด้วยค่ะ
โย่ ไปไหนที่ไหนต่อ
ไปตรงไหนอ่ะ
ส่งพ่อซื้อกับข้าวก่อน
ไปกันเลย
ซื้อปลาส้มทอดดู เห็นไหม
อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ อร่อยอ่ะ
เมื่อวานก็กิน
มันก่อนแล้ว
ใช่วันก่อนก็กิน
เดินน้ำหน้าไปเลย
ฝั่งนี้ใช่ไหม
นะ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เดินตรงไปสุดแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย พ่อจ๋า ซื้อไส้ย่างดีกว่า
ฮะ
ไส้ย่างเอาไหม
ไม่เป็นไร
<laughs>
ขายแป้งนมเลยลูก
งงงงงงจำได้ไหม
ก็ว่าหน้าโค้งโค้ง
เอาไส้ย่าง4ไม้ครับ
นี่น้องหน้าแดงอีกแล้วนะลูก
ร้อน
ไปเล่นบ้านลมมาค่ะ
ครับ ลูกจะซื้ออะไรบ้างอ่ะ ดูเองนะโอเคไหม
ไม่เป็นไรดีกว่า
ไปเลย ตรงไปสุดแล้วเลี้ยวขวา
โอเค
คนเริ่มเยอะเนี่ย คนเริ่มเยอะแล้วครับ ดูดิ ลงไปเลย ผัดไทย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ลูกนี่มันร้านผัดไทยเนี่ย
เอาเหรอ
ตรงไปตรงไปตรงไป
อันนี้เปล่า
ถูกต้อง ไปอีกล็อกนึงอ่ะ
ไปอีกล็อกนึง
ก็ไปอีกล็อกนึง เจอไหม ไอ้ตรงไปตรงไปตรงไป นี่ไงเจอแล้ว ปลาส้วมปลาส้ม ทอด เอาไหมลูก
พ่อไม่ซื้อขี้ปลาเหรอ
ขี้ปลาพ่อกินไม่เป็นเนี่ย
<laughs> พ่อ
จ้า
นี่ไงสายชาร์จของพี่ปีโป้พี่ปีโป้มีสีส้มๆตรงนู้นไง
อ๋อยาว1 เมตรเนี่ย
ใช่ไปซื้อไหม
ปลาส้มครับ เดี๋ยวผมซื้อปลาส้มแป๊บนึงครับ
แล้ว
ไปไหนลูก
ไปเล่นกับแบดมินตันที่จานไง
โอเคไปเลยไปนำหน้าไปเลยไป
ไม่อยากกลับบ้านแล้วนะคะ
เดินไปเลย
ได้กับครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ไปกันเลย
รถรางนะคะใครที่บอกว่าหาที่จอดรถนะคะในนำรถของท่านไปจอดที่สถานีรถไฟนะคะซึ่งเราจะมีรถราง
อาทิตย์ตกแล้วลูก
รับส่งหรือว่านะคะท่านจะไปจอดที่บริเวณวัด
ดูดิ สวยสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
นาโกเกตก็ได้เช่นเดียวกันเราก็มีบริการรถรางรับส่งด้วย
มีรถม้าบริการไหมลูก
และที่สำคัญในงานของเรานะคะเรามีบริการ
อยากลองการอยากได้อ่ะ
ฮะ
รถม้าที่ให้ทุกท่าน
อยากลองอ่ะ
ว้าว
นั่งรอบเมืองได้นะคะรอบละ200 บาทนะคะเราจะพาทุกท่านไปวนที่บริเวณวงเวียน
นี่ครับ มีรถม้าบริการครับ รอบละ 200 บาทครับ ไปเลย
อยากไป
มังกรของเรานะคะในย่านสถานีรถไฟนครลำปางของเราด้วยส่วนใครที่อยากจะไปเลยตอนนี้แบบฟรีๆใครที่ยังไม่เคยนั่งรถม้าหรือว่าใครที่มาจากต่างจังหวัดบ้างคะใครมาจากต่างจังหวัดนั่งรถม้าหรือยังคะคุณพี่คะมาจากจังหวัดอะไรคะ
ออกไปเลยลูกไป บรรยากาศสะพานดำครับ นี่
พะเยารับไปเลยค่ะหนึ่งคัน
นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะครับ
แจกไปเลยพาครอบครัวเนี่ยจากพะเยาไปนั่งรถม้าหนึ่งรอบเลยค่ะตอนนี้บริการรถม้าของเราอยู่ข้างนอกนะคะเชิญเลย คน
พิธีกรของเราก็กินอย่างเดียวครับร้อนครับ
ใครที่ยังไม่เคยนั่งรถม้า
มีอะไรคุยไหมลูกแถวนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ
สวนสาธารณะ วิวอ๋อ
เขากำลังต่อแถวขึ้นไปอยู่ค่ะ
อ๋อ
หลายกิโลตอนนี้เรากำลังเดินรวม
เขาขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
ส่วนตรงนู้นที่ถ่ายรูปค่ะ
นี่ครับ
รถม้าจะใช้คูปอง
แล้วมีอะไรต่อ
แล้วก็มีตรงนี้กับ ตรงนู้นค่ะไปที่ถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ
นู่นด้วยค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรลูกเป็นรถไฟป่ะ
เป็นรถไฟค่ะมีคน ถ่ายรูปด้วยค่ะ
ไปเลย
ตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปค่ะ
โอ้ เริ่มเปิดไฟแล้วครับ
สุขสันต์หรรษา รถไฟรถม้านครลำปาง
โอเค ไป
หมาน่ารัก
เพื่อนเหรอ
หมาไง
ก็หมาเป็นเพื่อนของน้องอ่ะ
ใช่แล้วเพื่อนฉัน
พิธีกรเรา ร้อนมาก เป็นมันลมมา
ใช่แล้วค่ะ
โอเคแล้ว ลำลาท่านผู้ชมก่อนนะ
จบเพียงเท่านี้ค่ะ
เจอกันคลิปต่อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ดี